สวัสดีครับ เรามาดูพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านดูนะครับ อันนี้คืออิทธิพลของพายุโคโตะนะครับ ซึ่งสลายตัวละนะครับ แต่ว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้นะครับ ก็ทำให้ฝนตกนะครับหนักนะครับในประเทศเวียดนามนะครับ โดยเฉพาะที่เมืองดานังนะครับ รวมทั้งเวียดนามตอนใต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาจางนะครับโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ รวมทั้งกัมพูชาด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักนะครับที่ยาจางนะครับของเวียดนามนะครับ รวมทั้งดานังแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ซึ่งเป็นผลพวงของอิทธิพลของพายุโคโตะนะครับ นอกจากนี้นะครับฝนก็ยังมีตกนะครับในเขตของกัมพูชาฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คือแถวๆตอนใต้ด้วยนะฮะกัมพูชาตอนใต้แถวพนมเปญนะครับ แถวสตรึงเตรงนะครับ พวกนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูฝนในคืนนี้นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของพายุที่ว่านี้นะครับทำให้เวียดนามและกัมพูชานะครับ มีฝนตกนะส่วนประเทศไทยได้รับผลกระทบนิดหน่อยนะครับ มีฝนอยู่บ้างนะครับ ทุกท่านดูนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็จะมีฝนหลงฤดูเข้ามาบ้างนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ มีฝนหลงเข้ามาที่บางอำเภอของอุบลราชธานีนะครับ แถวอำเภอน้ำยืนนะครับอำเภอบุญทริกนะครับ พวกนี้นะครับมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ย้ำว่ามีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มนะครับก็จะมีฝนเล็กน้อยนะครับที่บริเวณนะครับ แถวแถวน้ำยืนนะครับ น้ำยืนนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยนะครับ น้ำยืนของอุบลราชธานีนะครับ จากนั้นนะครับก็ในช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีฝนละนะครับ เพราะนั้นพี่น้องชาวสวนยางนะครับที่จะกรีดยางนะครับ หรือ <laughs> บางที่ก็ไม่กรีดนะเพราะว่ามันหนาวนะน้ำยางไม่ไหลนะครับ แต่แจ้งทุกท่านแล้วกันนะครับว่าพื้นที่ไหนนะครับมีฝนตกบ้างในค่ำคืนนี้นะครับ เมื่อกี้พูดถึงอุบลเนาะต่อไปนะครับ เรามาดูในช่วงเวลาประมาณตีสามนะครับตีสามนะครับก็มีฝนเล็กน้อยนะครับเริ่มมีฝนเล็กน้อยนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะสุรินทร์นะครับ เริ่มมีฝนเล็กน้อยนะครับ ช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามนะครับ โดยเฉพาะอำเภอแถวสังขะนะครับ แต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ย้ำนะครับประมาณตีสองตีสาม นะต่อไปนะครับเรามาดูในช่วงเวลาประมาณตี 5นะครับตี 5ถึง6โมงเช้านะครับ พี่น้องสุรินทร์นะครับที่ถามมานะครับก็มีฝนนะครับย้ำนะครับว่าเป็นฝนหลงฤดูนะครับมันไม่ใช่ฝนแบบเป็นพายุตกหนัก นะครับย้ำก็ว่ามีฝนตก เบาๆนะครับบางพื้นที่ นะครับของสุรินทร์นะครับก็ได้แก่อำเภอปราสาทนะครับช่วงเวลาประมาณตี 5ถึง6โมงเช้านะครับปราสาทแล้วก็ ฝนก็จะเคลื่อนไปที่บุรีรัมย์นะครับโดยเฉพาะอำเภอ กระสังนะครับ อำเภอกระสังอำเภอเมืองนะครับพลับพลาชัย นะครับมีตกหนักด้วยนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ โดยเฉพาะอำเภอที่ติดกับสุรินทร์นะครับฝั่งกระสังพลับพลาชัยนะครับ มีฝนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือช่วงเวลาประมาณตี 5ถึง6โมงเช้านะครับ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ7โมงเช้านะครับฝนก็จะเข้า มาที่บุรีรัมย์นะครับ ฝนชุดใหญ่ๆเลยนะครับก็จะเข้ามาที่บุรีรัมย์นะฮะ ก็ได้แก่ อำเภอเมืองนะครับกระสัง นะครับ หลายอำเภอเลยนะครับนะในส่วนของบุรีรัมย์นะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับมีฝนตกหนักด้วยนะครับ ในช่วงเช้านะครับวันที่ 4 ต่อไป8โมงนะครับฝนก็จะเคลื่อนนะครับ ไปทางอำเภอทิศตะวันตกนะครับของอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ทุกท่านดูนะครับว่ามีอำเภออะไรบ้าง ก็มีอำเภออะไรนะครับลำปลายมาศนะครับโอเคนะฮะ ในช่วงประมาณ9โมงนะครับก็จะมีฝนตกนะฮะมีที่อำเภอลำปลายมาศ นะครับหนองหงส์พวกนี้ก็พอมีฝนอยู่บ้างนะครับลำปลายมาศฝนอาจจะเยอะหน่อย นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็มีฝนเล็กน้อยนะครับแถวพยัคฆภูมินะครับนาเชือก พวกนี้นะครับมีฝนเล็กน้อยนะ ต่อไปนะครับเวลา 10 โมงนะครับฝนก็ยังอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่นะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับ ก็เคลื่อนที่มาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้แก่อำเภอพิมายนะครับ เฉลิมพระเกียรติหินดาดนะครับพวกนี้นะครับมีฝนนะฮะ เบาๆนะครับไม่ได้หนักเหมือนบุรีรัมย์นะครับ อันนี้คือฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณเที่ยงฝนก็จะเริ่มหมดละนะครับในเขตภาคอีสานนะครับ ยกเว้นนะครับในเขตชายแดนนะครับ ศรีสะเกษอุบลนะครับ กับกัมพูชานะครับในช่วงบ่ายนะครับมีฝนด้วยนะครับ แถวแถว กันทรลักษ์นะครับ ขุขันธ์นะครับภูสิงห์พวกนี้นะครับบัวเชษพอมีนะครับ แถวชายแดนนะครับในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ นะครับส่วนอุบลนะครับก็พอมีนะครับอำเภอตอนบนก็พอมีบ้างนะครับศรีสะเกษตอนกลางๆก็พอมีนะครับในช่วงบ่ายนะครับวันพรุ่งนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูในช่วงประมาณบ่าย3 โมงนะครับอุบลฝนจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอำเภอตอนบนๆนะครับศรีเมืองใหม่โขงเจียมนะครับอำเภอเมืองวารินชำราบพิบูลมังสาหารนะครับ เดชอุดม นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษนะครับมีนะฮะแถวกันทรลักษ์ ขุนหาญนะครับอำเภอเมือง นะแล้วก็มีสุรินทร์ด้วยนะครับในช่วงบ่าย3 โมงถึง4 โมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ฝนเยอะนะครับ ศรีสะเกษอุบลเนี่ยเยอะเลยนะครับสุรินทร์มีบางอำเภอนะครับ โอเคนะครับช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับฝนก็จะมีมากในเขตสุรินทร์ นะครับ ก็ได้แก่อำเภอตอนล่างๆนะครับในช่วง 2-3 ทุ่มวันพรุ่งนี้ นะครับได้แก่บัวเชษสังขะปราสาทกาบเชิงพนมดงรักนะครับ แล้วก็ศรีสะเกษก็มีที่ขุขันธ์ นะครับมีฝนนะครับพรุ่งนี้รับฝนเต็มๆกันนะครับ ส่วนภาคอื่นไม่ได้พูดถึงเลยนะครับลืมไปจริงๆแล้วนะครับในช่วง เช้านะครับวันพรุ่งนี้ก็มีฝนที่ภาคตะวันออกด้วยนะครับ ก็ได้แก่สระแก้วจันทบุรีนะครับมีฝนด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือไทม์ไลน์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่4 ธันวาคม 2568 นะครับเตรียมตัวรับฝนนะครับ พี่น้องทางอีสานใต้รวมทั้งภาคตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นสระแก้วจันทบุรี นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้ พี่น้องจะได้รับทราบนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับมีฝนแล้วก็ค่ำคืนนี้บางอำเภอก็มีฝนเหมือนกันนะครับเพื่อที่ว่า พี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะไปกรีดยางหรือทำภารกิจอะไรนะครับในยามค่ำคืนก็ นะครับเตรียมตัวนะครับมีฝนนะครับฝนหลงฤดูสวัสดีครับ